ห้าบาทค่ะ
ห้าบาทค่ะ
อุ้ย
โอ้ยนี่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 แม่ครัวหัวปลา
พี่แอนอย่าเพิ่งตะโรเนี้ยใกล้สุกแล้วเอาไปกินที่บ้านใต้เดียว
บาทห้าบาทจ้าเลขเข้ามาค่ะ
เอาเอาได้ได้อยู่แล้วเอางั้นเปิดมาหรือเปล่า
มาเลยจ้าทอดมันกุ้งค่ะห้าบาทห้าบาทค่ะชิ้นละห้าบาทค่ะ
เดี๋ยว เอานั้นนะใส่ปิ่นโตไปเลยพี่แอน
เสียงแก
พี่แอนใส่ปิ่นโตไปเลย
อร่อยเหมือนคนทอดเลยนะคะ
ไม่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 พี่ไม่กิน
เอาไม่กินเหรอ
อ่าพี่แพรไม่กินน้ำมันกุ้งอ่ามันไม่กินน้ำมันกุ้ง
เอาไม่กินเหรอ มาแล้วค่ะ
ห้าบาทห้าบาทเลยจ้า
เอาค่ะ
อร่อยเหมือนคนทอดเลยนะจ๊ะ
พี่พร
ไอ้น้องแม่ไกลไกลนี่นะ
เกียมแล้วจะเกียมแล้วได้แล้วได้แล้ว
นานนอนนอนนอน
เลขเข้ามาค่ะชิ้นละห้าบาทชิ้นละห้าบาทจ้า
เร็วเข้ามาค่ะเร็วเข้ามา
เอา พี่ตุ้ย
เอาโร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 แต่ละคนแต่ละคน
ค่ะ ขายยังไม่ได้สักอันเลยนะ
นี่คือนี่คือรุมรุมฟ้าวกันใช่ไหมนี่โอ้ยโทษค่ะโทษค่ะ
ให้กำลังใจ กุ้งแน่นๆนะ
แน่นแน่น
นี่จะไปค่ายรัดนัดนะ
เออ เอาเราก็ยืนงงกัน
เออแอนก็สั่งเป็นนะ
อ่า
นี่มามาจิ้มแน่ถ้ายังไงจะได้อย่าอย่าให้ปรุง
เออเอาสิ ชิมชิม
เอามาชิมชิมชิม
อ่ะน้องฟางมั่งไปน้องฟางมั่ง
จะได้ปรับปรุง
อะไรอะไรอะไร
เออยิบไปได้ยิบไปได้
เอาไปนุ่มมาเร็ว
เอาชิมก้อนได้ปรับปรุง
จะได้ปรับปรุงสูตร
ได้ปรับปรุงสูตรได้ไปค่ายรัดนัด
อ้าว
ได้กินกับน้ำจิ้มอีกร้อยแล้ว
เอาอร่อยเหรอ
อยากกินน้ำจิ้มร้อยเลย
อ๋ออ่ะ
พี่
ไอ้คุณ
หน้าหนูตรง
อร่อยอร่อย
แต่ถ้ากินน้ำจิ้มมันรสชาติ
นี้มันไอ้นี่อยู่
อร่อย
ดีแบบ
มันไม่ด
อ่ะมันีฮานามิเลย
มันไม่ได้
เอาสิดิ
มาเด้อ